สวัสดีครับผมจ่าล้ำชาวนา วันนี้ขออนุญาตนะครับพาท่านผู้ชม มาชมต้นพิกุลขนาดใหญ่นะครับ น่าจะเกิน ครึ่งศตวรรษนะครับท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชม วันนี้จะขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตวัดรอบลำต้นของ ต้นพิกุลใหญ่ต้นนี้นะครับ อายุประมาณ ผมว่าน่าจะเกินห้าสิบปีนะครับท่านผู้ชมว่า รอบลำต้นของต้นพิกุลขนาดใหญ่ต้นนี้ นะครับจะมีขนาดเท่าไหร่ ไปตามชมพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ ตามไปชมครับ วันนี้ก็เตรียมตลับเม็ดมา นี่นะฮะรอบลำต้นของ คุณอาต้นนี้นะครับ สองร้อยหกสิบเซนนะครับสองเมตรหกสิบเซน นี่นะครับก็เตรียมตลับเม็ดมา ฝากท่านผู้ชมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชม โชคดี สวัสดีครับ